สวัสดีค่ะนักเรียนก็กลับมาพบกับคุณแนนอีกแล้วนะคะ ในครั้งนี้ค่ะนักเรียนเราจะมาเรียนในเรื่องของการปลูกพืชไร้ดินนะคะ เป็นเรื่องของความสำคัญของการปลูกพืชไร้ดินค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะไหนลองบอกคุณแนนให้ชื่นใจหน่อยนะคะ นักเรียนรับประทานผักไหมคะ รับประทานนะคะ ผักมีประโยชน์อย่างไรกับร่างกายเราคะ อ่าดีมากนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องของวิตามินและเกลือแร่ค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะชอบรับประทานผักชนิดใดบ้างคะ อ่านะคะ มีหลากหลายมากเลยนะคะ เช่นอะไรบ้างคะนักเรียน อ่าผักกาดมีอะไรคะ ผักบุ้งนะคะ มีอะไรคะที่นักเรียนชอบทาน ผักสลัดนะคะ ดีมากค่ะ หัวหอม อ่ามีอะไรอีก กระเทียมนะคะ ต้นหอมรับประทานไหมคะ รับประทานนะคะ แตงกวา มีอะไรอีกคะ แครอทนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนรับประทานผักอย่างหลากหลายมากเลย และนักเรียนเคยปลูกผักทานเองไหมคะ อ่า บางคนเคย บางคนไม่เคยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ นักเรียนรู้จักการปลูกพืชไร้ดินไหมคะ อ่า บางคนบอกว่าเคยได้ยินมาบ้าง แล้วนักเรียนคิดว่าการปลูกพืชไร้ดินคืออะไรคะ อ่า ก็คือการปลูกพืชแบบไม่ใช้ดินนั่นเองนะคะ ถูกต้องค่ะ การปลูกพืชไร้ดินนะคะ เป็นการนำพันธุ์พืชที่ได้จากการขยายพันธุ์ไปปลูกในวัสดุอื่นๆที่ไม่ใช่ดินค่ะ แล้วนักเรียนนะคะ เคยมีประสบการณ์ในการปลูกพืชไร้ดินด้วยวิธีใดบ้างคะ มีใครเคยปลูกพืชแบบไร้ดินบ้างคะ มีนะคะ ถ้าหากว่าใครที่เคยมีประสบการณ์ในการปลูกพืชแบบไร้ดินเนี่ย คุณแนนก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ลองแชร์ประสบการณ์นะคะในการปลูกพืชแบบไร้ดินให้เพื่อนๆร่วมชั้นฟังด้วยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนคราวนี้นะคะ เราลองมาช่วยกันคิดดูนะคะว่ามีส่วนประกอบใดของพืชบ้างนะคะ ที่เราสามารถนำมาปลูกเป็นพืชไร้ดินได้ อย่างแรกนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ อ่านะคะ อันแรกก็ต้องเป็นเมล็ดพันธุ์ของพืชนั่นเองนะคะ ที่เราสามารถนำนำมาปลูกแบบเป็นพืชไร้ดินได้ อ่ามีอะไรอีกคะ ถูกต้องนะคะ ก็อาจจะเป็นส่วนของหัวนะคะของพืชบางชนิด เช่นหัวของอะไรบ้างคะ อ่าหัวหอม หัวของอะไรลูก ต้นหอมอย่างนี้นะคะ เป็นต้นค่ะ ต่อไป อ่าก็จะเป็นในส่วนของต้นกล้านะคะ นักเรียนรู้จักต้นกล้าไหมคะ รู้จักนะคะ ก็คือต้นเล็กๆของพืชนะคะ ก่อนที่จะนำไปขยายพันธุ์อีกทีนึง ต่อไปค่ะ หน่อนะคะ ส่วนของหน่อพืช นักเรียนรู้จักไหมคะ รู้จักนะคะ ดีมากค่ะ นอกจากนั้น กิ่งพันธุ์นะคะ ก็สามารถนำไปปลูกเป็นพืชไร้ดินได้ค่ะ มีอะไรอีกไหมคะ มีอีกนะคะ นั่นก็คือส่วนต่างๆของพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนใดก็ตามนะคะ เราก็สามารถคัดเลือก แล้วก็ไปปลูกเป็นพืชไร้ดินได้เช่นเดียวกันค่ะ คราวนี้นะคะ ในการปลูกพืชแบบไร้ดินนะคะ เราสามารถปลูกในวัสดุที่ไม่ใช่ดินอะไรได้บ้างคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาช่วยกันคิดนะคะ ว่ามีวัสดุที่ไม่ใช่ดินเนี่ย อันไหนที่เราสามารถนำไปปลูกพืชได้บ้าง อ่านะคะ อันแรกนะคะ มีอยู่ใกล้ตัวพวกเราเลยก็คือเปลือกไม้นั่นเองนะคะ นักเรียนเคยเห็นการนำเปลือกไม้มาปลูกพืชไหมคะ เคยนะคะอ่านอกจากเปลือกไม้มีอะไรอีกคะ ดีมากค่ะ ก็จะมีขุยมะพร้าวนะคะ มีอะไรอีกคะนักเรียน อ่าเยี่ยมมากเลยนะคะ แกลบสดเนาะ อันนี้ก็มีนะคะ เป็นวัสดุที่เราสามารถหาได้จากธรรมชาติ มีอะไรอีกคะ ถูกต้องนะคะ ก็จะมีเส้นใยหิน นอกเหนือจากนั้น อ่านะคะ ขี้เลื่อยค่ะ ขี้เลื่อยก็สามารถมาเป็นวัสดุที่ไม่ใช่ดินนะคะ มาปลูกพืชไร้ดินได้ และนอกเหนือจากนี้มีอะไรอีกคะ ปรบมือดังๆให้เลยนะคะสำหรับคนที่ตอบว่าสารละลายไฮโดรโปนิก เยี่ยมมากๆเลยค่ะ ดังนั้นนะคะในการปลูกพืชแบบไร้ดิน สรุปได้นะคะก็คือเป็นการนำพันธุ์พืชนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง อ่าเมล็ดพันธุ์ กิ่งพันธุ์ ต้นกล้านะคะ หน่อ หัวนะคะ หรือว่าส่วนต่างๆของพืชเนี่ยที่ได้จากการขยายพันธุ์ไปปลูกในวัสดุอื่นๆที่ไม่ใช่ดินนะคะ เช่น เปลือกไม้นะคะ ขี้เลื่อย เส้นใยหิน แกลบสด ขุยมะพร้าวนะคะ หรือว่าการปลูกพืชในสารละลายที่มีธาตุอาหารของพืชโดยตรง ที่เราเรียกกันว่าไฮโดรโปนิกค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูความสำคัญของการปลูกพืชแบบไร้ดินกันบ้างค่ะ นักเรียนคิดว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างคะ อ่าความสำคัญข้อแรกนะคะหนึ่งเลยก็คือ อ่าเยี่ยมมากเลยนะคะก็คือช่วยแก้ปัญหาดินไม่เหมาะสมต่อการปลูกพืชค่ะ เพราะว่าในการทำเกษตรกรรมบางพื้นที่ก็จะประสบกับปัญหาอะไรบ้างคะ อ่าภัยแล้งบ้างนะคะทำให้หน้าดินเนี่ยเสื่อมเสียคุณภาพนะคะดินเปรี้ยวนะคะดินไม่ได้คุณภาพบ้างนะคะการปลูกพืชแบบไร้ดินนะคะก็สามารถแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้ค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน อ่านะคะในการปลูกพืชแบบไร้ดินนะคะความสำคัญอย่างที่สองก็คือช่วยตอบสนองต่อสภาพที่อยู่อาศัยของคนในปัจจุบันค่ะ ในปัจจุบันนะคะเราอาศัยกันในรูปแบบไหนคะนักเรียน อ่าพื้นที่มีจำกัดมากยิ่งขึ้นนะคะยิ่งถ้าในชุมชนนะคะแออัดเช่นนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราอาศัยกันในรูปแบบของอพาร์ตเมนต์นะคะห้องเช่าหรือว่าคอนโดหรือว่าตึกแถวนะคะที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดดังนั้นหากว่าเราต้องการที่จะปลูกพืชนะคะหรือว่าทำเกษตรกรรมมันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ซึ่งการปลูกพืชแบบไร้ดินนั้นก็สามารถช่วยตอบสนองปัญหานี้ได้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นเรื่องของอะไรคะนักเรียน อ่าดีมากค่ะก็สามารถสร้างอาหารที่ปลอดสารพิษให้กับเราได้ค่ะเพราะในการปลูกพืชแบบไร้ดินนะคะเราก็จะสามารถแก้ปัญหาในเรื่องของการใช้สารเคมีได้ค่ะ ต่อมาค่ะมีความสำคัญในเรื่องของอะไรคะนักเรียน ถูกต้องนะคะก็คือช่วยลดรายจ่ายนะคะเพิ่มรายได้เพราะว่านักเรียนเนี่ยสามารถปลูกพืชไร้ดินเองได้นะคะเราก็สามารถสร้างมาเป็นรายได้ให้กับเรานะคะพืชที่เราปลูกเราก็สามารถนำไปขายยังที่ต่างๆได้ค่ะความสำคัญในข้อต่อมานะคะก็คือการสร้างอาชีพใหม่ให้เกิดขึ้นได้ค่ะเพราะว่าการปลูกพืชไร้ดินนะคะเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งซึ่งมีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ดังนั้นนะคะก็สามารถก่อเกิดเป็นอาชีพใหม่ให้กับผู้ที่สนใจได้ค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนเดี๋ยวคุณอาจะให้นักเรียนเนี่ยทำการวิเคราะห์นะคะความเหมือนและก็ความแตกต่างของการปลูกพืชแบบใช้ดินกับการปลูกพืชแบบไร้ดินจากนั้นนะคะก็ให้มาเขียนเป็นแผนภาพความคิดค่ะ ไปที่อันแรกก่อนนะคะนักเรียนคิดว่าการปลูกพืชแบบใช้ดินกับการปลูกพืชแบบไร้ดินเหมือนกันยังไงบ้างคะ ถูกต้องนะคะเพราะว่ามันเป็นรูปแบบของการขยายพันธุ์พืชทั้งสองแบบเลยค่ะ และนักเรียนคิดว่าการปลูกพืชแบบใช้ดินกับการปลูกพืชแบบไร้ดินนั้นมีความแตกต่างอย่างไรบ้างคะ อ่าดีมากนะคะ การปลูกพืชแบบใช้ดินนะคะ ก็คือการหยอดเมล็ดพันธุ์ หรือว่าต้นกล้านะคะ ลงในดิน แล้วก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโต จากนั้นนะคะ การเก็บเกี่ยวเราก็จะเก็บเกี่ยวบนดินเช่นเดียวกัน ส่วนการปลูกพืชแบบไร้ดินนะคะ เราก็จะทำการหยอดเมล็ดพันธุ์ หรือต้นกล้า ลงในวัสดุอื่นๆที่ไม่ใช่ดินค่ะ เช่นอะไรบ้างคะนักเรียน อ่า เช่นเปลือกไม้นะคะ มีอะไรอีกคะ ขุยมะพร้าวนะคะ ดีมากค่ะ มีอะไรอีกคะ แกลบสดนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ขออีกหนึ่งอย่างค่ะนักเรียน ถูกต้องนะคะ สารละลายไฮโดรโปนิกนั่นเอง เยี่ยมมากๆเลยค่ะนักเรียน เอาละค่ะนักเรียนในครั้งนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการปลูกพืชแบบไร้ดินกันไปแล้วนะคะ ซึ่งในครั้งต่อไปนะคะ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับครั้งนี้ สวัสดีค่ะ